ของพรรคที่ถือว่าประสบความสำเร็จในการลงพื้นที่หาเสียง แล้วก็ได้สสไปมากถึง เจ็ด ที่นั่งอย่างพรรคก้าวไกล ในวันนี้เองก็ได้มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะครับ โดยนำผู้สมัคร สิบ ผู้สมัครสส ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทั้ง สิบ เขต มาพบกับสื่อมวลชน แล้วก็เปิดใจขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับ พร้อมกับเผยว่าไม่หนักใจในเรื่องของการตรวจสอบรายจ่ายในการเลือกตั้ง พร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกท้องถิ่นครับ ไปกันที่ที่ทำการพรรคก้าวไกลเขตสี่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นางมีนากาลมาพิจิตร ผู้ประสานงานพรรคก้าวไกลสาขาเชียงใหม่นำผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง สิบ เขตจังหวัดเชียงใหม่ของพรรคก้าวไกล พบปะสื่อมวลชนโดยระบุว่าขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงของประชาชนที่ให้ความไว้วางใจพรรคก้าวไกลจนมีว่าที่สมาชิก ผู้สภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตของจังหวัดเชียงใหม่ถึง เจ็ด คนจาก สิบ เขตโดยยืนยันว่าทุกคนจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเพื่อประชาชนไม่ออกนอกอุดมการณ์
โดยผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลนะคะ ก็ระบุว่าไม่รู้สึกหนักใจเลยค่ะ ที่จะต้องส่งบัญชีรายจ่ายการหาเสียงให้กับกกต.รวมถึงมั่นใจว่าจะไม่มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในการเลือกตั้ง และยังพร้อมทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามนโยบายของการกระจายอำนาจของพรรคค่ะ
ส่วนตัวผมไม่มีความหนักใจเลยครับ เพราะว่าผมเองก็ได้ลงพื้นที่มาตลอด สอง ปีกว่า แล้วก็การลงพื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้ลง พบปะประชาชนอย่างเดียว เราลงพูดคุยกับผู้นำในพื้นที่ ทั้งนายกเทศบาล ทั้งสทหรือว่าจะเป็นทางฝั่งท้องที่ก็คือชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เราก็ไม่ได้ละเลยตรงนี้ เราประสานการทำงานกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟป่าน้ำท่วม การทำงานของเราก็จะประสานกับท้องถิ่นมาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วยิ่งจะมีเรื่องของการปลดล็อกท้องถิ่นที่เราได้ทำกันเมื่อปีที่แล้วนะครับกับทางคณะก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ทำให้เราได้มีโอกาสพูดคุยกันโดยตลอด แล้วก็การทำงานของพรรคก้าวไกลในหนึ่งร้อยวันแรกเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการปลดล็อกท้องถิ่นภายในหนึ่งร้อยวันแรกเลย ปลดล็อกงานเงินแล้วก็คน ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถทำงานเชื่อมกับท้องถิ่นได้ดียิ่งขึ้นอีกแน่นอน
ทั้งนี้นะครับผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตจังหวัดเชียงใหม่พรรคก้าวไกลทั้ง สิบ คนก็ยืนยันว่าจะไม่มีการย้ายพรรคหรือว่าเปลี่ยนขั้วการเมืองอย่างเด็ดขาดขอให้ประชาชนไว้วางใจส่วนผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ ห้า เก้า และ สิบ ที่แพ้ในการเลือกตั้งก็ระบุว่าจะยังคงทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลและขับเคลื่อนนโยบายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อไปครับ
ค่ะก็ต้อง